บีเป็นเด็กปั๊มอยู่ข้างทางหลวงเส้นเก่า แถวชานเมืองที่รถวิ่งผ่านน้อย ทุกเช้าเขาจะมาเช็ดกระจกหน้าร้าน ล้างหัวจ่ายน้ำมันแล้วก็รอรถ บางวันเงียบเหมือนป่าช้า มีแต่เสียงหมาเห่า กับเสียงใบไม้ปลิว บีไม่ได้เรียนสูง จบแค่มัธยมต้น แม่ตายตั้งแต่ยังเด็ก พ่อทิ้งไปไม่เคยกลับมา มีแค่ยายที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก บีขยันไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่ติดโทรศัพท์ ใครให้ทำอะไรก็ทำ ตั้งแต่ย้ายของยันเปลี่ยนยางไม่มีบ่น แต่เพราะจนเลยไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครอยากคบ สาวๆแถวนั้น พอรู้ว่าบ้านบีมีแต่จักรยานกับพัดลมเก่า ก็หายไปเงียบๆ บีไม่เคยว่าใคร ไม่เคยโกรธ แต่ก็ไม่เคยยิ้มบ่อยเหมือนคนทั่วไป มีแต่ยายที่คอยให้กำลังใจบอกว่า เอ็งเป็นคนดี เดี๋ยวโชคมันก็มา บีไม่เคยเถียง แต่ในใจลึกๆก็แอบถามตัวเองว่าโชคมันคืออะไร จนวันหนึ่งมีรถเก๋งสีขาวคันใหญ่จอดที่ปั๊มตอนบ่าย คนขับเป็นสาวผิวขาว ผมยาวตรง ใส่แว่นกันแดดแบบคนเมือง บีรีบเดินไป ก้มหน้าก้มตาเติมน้ำมันให้แบบที่เคยทำ แต่สาวคนนั้นกลับเอ่ยปากถามว่าพี่ชื่ออะไรเหรอคะ บีงงนิดหน่อยแต่ตอบว่าบีครับ เธอยิ้มบางๆแล้วบอกว่าเธอชื่อแป้ง มาหาเพื่อนที่นี่แต่หลงทาง จากวันนั้นแป้งก็แวะมาที่ปั๊มบ่อยขึ้น ชอบความเรียบง่ายของบีเข้าเต็มเป่า เอาขนมมาให้นั่งคุยกับบีบ้าง ตอนแรกบีก็เกรง แต่พอนานๆเข้าก็เริ่มชิน เริ่มยิ้มบ้าง สองคนนี้นั่งคุยกันใต้ต้นโพข้างปั๊ม จนคนแถวนั้นเริ่มซุบซิบ บางคนหมั่นไส้ บางคนห่วงว่าแป้งจะถูกหลอก เพราะบีไม่มีอะไรเลย แต่แป้งไม่สน บอกว่าเธอไม่ชอบผู้ชายหล่อแต่พูดโกหก ขอแค่จริงใจพอ บีไม่เคยคิดว่าชีวิตตัวเองจะมีรัก ยิ่งกับคนแบบแป้ง ยิ่งไม่น่าเป็นไปได้ แต่ตอนนั้นเขารู้แค่อย่างเดียว คือเขาอยากให้คนคนนี้อยู่ข้างๆนานๆ เขาไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้หัวใจเขาเริ่มมีเสียง เสียงที่ดังขึ้นทุกวัน เวลาเห็นรถสีขาวคันเดิมจอดหน้าปั๊ม เสียงที่บอกว่าคนจนอย่างเขาก็อยากมีความรักเหมือนคนอื่นบ้าง แป้งตัดสินใจพาบีเข้ากรุงเทพหลังจากคบกันได้พักหนึ่ง เธอบอกว่าอยากให้แม่รู้จักจะได้ไม่ต้องหลบหลบซ่อนซ่อนให้เป็นเรื่องวุ่นวาย บีเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าผ้าใบเก่าใจเต้นแรงแต่ไม่แสดงออกยายบอกให้ตั้งสติให้ดี บ้านแม่แป้งอยู่ในหมู่บ้านหรูรปภ.เคร่งมีต้นไม้แต่งสวนเป็นแถว รถจอดปุ๊บแม่แป้งก็เปิดประตูออกมาหน้าตาเหมือนเพิ่งกลับจากทำเล็บ คุณนายจินหญิงสูงวัยแต่งตัวแน่นผมรวบเรียบมือถือไม่ห่างตัว เธอมองบีจากหัวจรดเท้าแล้วพูดเบาๆว่านี่เหรอน้ำเสียงเย็นจนลมก็หนาวตาม แป้งรีบบอกว่านี่คือคนที่เธอรักเขาอาจไม่ได้ร่ำรวยแต่เป็นคนดี แม่แป้งหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าคนดีแต่ไม่มีอะไรจะพาลูกฉันลำบาก บีได้ยินก็เจ็บแต่ไม่เถียงแค่ยืนเฉยๆแล้วพนมมือไหว้อย่างสุภาพ คุณนายจินเดินไปนั่งที่โซฟาแล้วหันมามองบีอีกทีเหมือนกำลังชั่งน้ำหนักปลา ทำงานอะไรเธอถามแบบไม่มองหน้าบีตอบสั้นๆว่าเด็กปั๊มน้ำมันครับ ดีเนอะเธอพูดสั้นๆก่อนจะถามแป้งว่าแล้วถ้าเขาพลาดลูกจะอยู่ยังไง แป้งเริ่มเสียงสั่นบอกว่าเธอพร้อมลำบากถ้าอยู่กับคนที่รักจริง แม่ส่ายหน้ายกแก้วน้ำขึ้นจิบแล้วพูดเบาๆว่าความรักมันกินไม่ได้ลูก บีนั่งนิ่งไม่พูดอะไรแต่แววตาเริ่มแน่นขึ้น เขาไม่ได้โกรธเขาเข้าใจดีว่าฐานะต่างกันมันก็มีระยะห่าง แต่เขาไม่ยอมให้คำว่าไม่มีอะไรดีเลยตัดสินคุณค่าของเขา ตอนเย็นแม่แป้งไม่ยอมให้บีนั่งกินข้าวด้วยบอกว่าคนละระดับไม่เหมาะ บีเลยขอตัวกลับก่อนแป้งตามมาส่งหน้าบ้านน้ำตาแทบไหล บีจับมือแป้งแน่นๆแล้วพูดว่าไม่เป็นไรพี่ไม่โกรธแม่หรอกถ้าอยากให้พี่ผ่านด่านแม่พี่จะสู้ แป้งพยักหน้าแล้วพูดเบาๆว่าพี่จะไม่เหนื่อยใช่ไหม บีตอบเสียงเรียบๆว่าเหนื่อยก็ต้องทนถ้ามันจะพาไปถึงความสุขที่พี่อยากได้ หลังจากวันนั้นบีก็เงียบไปหลายวันไม่ได้ติดต่อหาแป้ง เขากลับมาทำงานที่ปั๊มเหมือนเดิม ตั้งใจทำงานมากกว่าเดิมไม่มีบ่น แป้งโทรหาก็รับสาย แต่ไม่ค่อยพูดอะไรมากเหมือนมีอะไรอยู่ในใจ จนวันหนึ่ง แป้งตัดสินใจกลับมาหาเขาที่ปั๊ม พร้อมกับบอกว่าแม่อยากเจออีกครั้ง บีไม่ถามว่าทำไม แค่พยักหน้า แล้วตามแป้งกลับกรุงเทพทันที บ้านหลังเดิม โซฟาตัวเดิม คุณนายจินนั่งไขว่ห้าง หน้าเรียบไม่ยิ้ม บีนั่งตรงข้าม มือประสานกันหลวมๆ แววตานิ่งแต่ไม่หลบ แม่แป้งมองหน้าเขานานแล้วพูดช้าๆว่า ถ้าคิดจะมาเอาลูกฉัน มันต้องมีหลักฐาน บีพยักหน้า ไม่ถามซ้ำ รอฟังต่อ แม่แป้งถอนหายใจยาวๆแล้วพูดว่า6 เดือนนับจากวันนี้ ถ้าเธอหาเงิน500,000ได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง ฉันจะยอมให้ลูกฉันแต่งงานกับเธอ เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนเธอจะเสริมเสียงเข้มว่า ห้ามขอใครห้ามยืมห้ามโกง ทำได้ไหม บีมองหน้าเธอ นิ่งอยู่แค่ไม่กี่วินาที ก่อนจะพูดเสียงเบาว่าได้ครับ แป้งตกใจ หันมามองบีด้วยสายตาอึ้งๆ เหมือนจะถามว่าแน่ใจใช่ไหม แต่บีไม่หันไปมองเธอ เขานั่งนิ่งๆอยู่แบบนั้น เหมือนกำลังคิดอะไรในหัว แม่แป้งยิ้มมุมปาก เหมือนรู้ว่าตัวเองเป็นฝ่ายเหนือกว่า แล้วพูดว่า ดีงั้นฉันจะรอดู วันนั้นบีกลับพร้อมแป้ง แต่เงียบกันตลอดทาง ไม่มีใครพูดอะไร จนถึงหน้าปั๊ม แป้งก็ถามเสียงสั่นๆว่า พี่ทำไปเพราะอยากแต่งงาน หรือเพราะอยากชนะใจแม่ฉัน บีหันไปมองเธอ แล้วยิ้มบางๆบอกว่า พี่ไม่ได้อยากเอาชนะใคร แต่อยากให้แม่เธอรู้ว่า คนจนก็มีศักดิ์ศรี แป้งน้ำตาคลอ แต่ไม่พูดอะไร แค่พยักหน้าแล้วขับรถกลับไปเงียบๆ บีมองตามรถแล้วหันกลับไปมองปั๊มเก่าๆที่เขาทำงานมาเกือบ3 ปี เขารู้ว่ามันยาก แต่เขาก็รู้เหมือนกันว่า ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างตอนนี้ เขาจะไม่มีวันพาแป้งไปยืนในจุดที่เธอควรอยู่ คืนนั้นบีกลับถึงบ้าน เขาไม่พูดอะไรเลย เดินไปนั่งเงียบๆข้างเตาไฟ ยายเห็นหลานหน้าเครียด ก็รู้ทันทีว่ามีเรื่อง เลยตักข้าวให้แล้วถามเบาๆ เขาดูถูกเอ็งเหรอบี บีไม่ตอบ แค่ยกจานข้าวขึ้นมากินช้าๆ พอกินเสร็จ เขาก็ล้างจานเองตามเคย แล้วเดินออกไปนั่งริมระเบียงไม้ คืนนั้นเงียบกว่าทุกวัน มีแค่เสียงนกกับลมเบาๆ ที่พัดใบไม้ไหว เช้ามาบีออกไปทำงานแต่เช้ากลับดึกทำแบบนี้ทุกวัน เขาเริ่มรับงานพิเศษขนปูนส่งของล้างแอร์อะไรทำได้ก็รับหมด บางวันนอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงดื่มแต่น้ำเปล่าข้าวก็กินทีละคำ ยายเห็นหลานเริ่มผอมเลยแอบเอาเงินเก็บไว้ในผ้าห่มมายื่นให้ตอนกลางคืน เอ็งเอาไปเริ่มต้นเถอะ ยายไม่อยากเห็นเอ็งหมดแรงก่อนถึงครึ่งทาง บีส่ายหน้าแล้วยกมือไหว้ยายเบาๆเงินยายต้องเก็บไว้ใช้เองยายก็แก่มากแล้ว ยายถอนหายใจ แต่ก็ไม่พูดอะไรแค่ลูบหลังหลานเบาๆแล้วเดินเข้าห้องไป วันถัดมาขณะที่บีกำลังขนของให้ร้านวัสดุก่อสร้าง ก็มีรถกระบะคันหนึ่งจอดข้างๆชายแก่ผมหงอกคนหนึ่งเดินลงมาหน้าตาเหมือนคนเพิ่งออกจากโรงพยาบาล เขาชี้ไปที่หลังรถแล้วพูดว่า ไอ้หนุ่มช่วยยกของพวกนี้เข้าบ้านให้หน่อยขาข้าไม่ค่อยดี บีไม่ถามมากรีบตามไปแล้วยกของให้ทันทีแล้วเดินตามไปถึงในบ้านไม้สองชั้นหลังเล็กๆบ้านหลังนั้นเงียบไม่มีคนอื่นมีแค่หมาแก่ๆนอนอยู่หน้าประตู หลังจากขนของเสร็จชายแก่ก็ยื่นเงินค่าจ้างมาให้แต่บีไม่รับ ไม่เป็นไรครับลุงไม่สบายแค่นี้เอง บีพูดพลางยกมือไหว้ ลุงหันมามองหน้าเขานิ่งๆแล้วพูดว่าชื่ออะไรเอง บีครับ ลุงนิ่งไปสักพักแล้วถามต่อว่าเรียนจบอะไรมาวะมัธยมต้นครับแล้วทำอะไรได้บ้าง บีตอบสั้นๆว่าอะไรที่คนเขาไม่อยากทำผมทำหมดครับ ลุงหัวเราะเบาๆก่อนจะพยักหน้าแล้วพูดว่างั้นมาอยู่บ้านลุงช่วงนี้ไหมลุงอยู่คนเดียวมีงานให้ทำทุกวัน บียืนคิดอยู่พักหนึ่งแล้วตอบไปว่าได้ครับผมต้องหาเงินให้ได้500,000ภายใน6 เดือน ลุงหันมามองหน้าเขาชัดๆแล้วพูดแค่คำเดียวว่าเออกล้ามากไอ้หนุ่ม บีเริ่มงานกับลุงวันแรกตื่นตั้งแต่ตี 5กวาดบ้านถูบ้านต้มน้ำร้อน บ้านลุงไม่ได้หรูแต่เป็นระเบียบของทุกอย่างมีที่วางของมัน ลุงชื่อลุงทวีแกเป็นคนพูดน้อยแต่ช่างสังเกตและคิดไว แกเคยเป็นช่างไฟเก่าตอนหนุ่มๆรับเหมาติดตั้งบ้านคนรวยหลายหลัง แต่ตอนนี้เขาไม่ดีเดินเยอะไม่ไหวเลยอยู่บ้านเงียบๆคนเดียว ลุงให้บีทำงานทุกอย่างในบ้านตั้งแต่ซ่อมก๊อกน้ำล้างหลังคายันติดตั้งปลั๊กไฟใหม่ แรกๆบีก็ไม่ค่อยถนัดแต่มือไวเรียนรู้เร็วลุงทวีสอนอะไรก็จำหมด บางวันลุงพาออกไปซ่อมพัดลมบ้านข้างๆบีก็ได้หัดใช้ไขควงจริงๆครั้งแรก คนละแวกนั้นเริ่มรู้จักบีมีคนเรียกใช้มากขึ้นให้ช่วยดูปลั๊กช่วยล้างเครื่องซักผ้า ลุงทวีเห็นแบบนั้นเลยพูดขึ้นว่าลองคิดดีๆดู เอ็งน่าจะเปิดร้านรับซ่อมของเล็กๆได้นะ บียิ้มแต่ยังไม่กล้าคิดไกล เพราะเงินยังไม่มีแม้แต่จะซื้อเครื่องมือ แต่สิ่งที่ลุงให้มากกว่าเงินคือความรู้กับคำชมสั้นๆว่าเอ็งขยันดีนะ วันหนึ่งขณะกำลังติดพัดลมให้บ้านหลังหนึ่งบีเผลอพูดเสียงดังว่างานแบบนี้พี่ทำทุกวันก็ได้ไม่เบื่อ เจ้าของบ้านหัวเราะแล้วพูดว่าคนแบบเอ็งแหละที่หาไม่ได้ง่ายๆสมัยนี้ บียิ้มรับแล้วเดินกลับบ้านพร้อมกล่องเครื่องมือเก่าๆที่ลุงทวีให้ยืม ช่วงเย็นลุงทวีเรียกบีมานั่งกินข้าวด้วยกัน แกทำไข่พะโล้กับผักลวกน้ำพริก เอ็งตั้งใจจะหาเงิน500,000ใน6 เดือนใช่ไหม ลุงถามเสียงเรียบๆบีพยักหน้ามือยังตักข้าวไม่หยุดแล้วตอบว่าผมสัญญาไว้ผมต้องทำให้ได้ครับ ลุงเงียบไปพักหนึ่งแล้วพูดว่างั้นพรุ่งนี้ลุงจะพาไปที่หนึ่งไปดูอะไรไว้เผื่อเอ็งจะได้เริ่มไวๆบีมองหน้าลุงยังไม่เข้าใจว่าแกหมายถึงอะไร แต่ก็พยักหน้าเบาๆแล้วพูดว่าได้ครับลุงผมพร้อมเสมอ เช้าวันถัดมาลุงทวีขับรถกระบะคันเก่าพาบีเข้าไปในตัวตลาด ระหว่างทางลุงไม่พูดอะไรมีแต่เสียงลมผ่านกระจกกับเสียงเกียร์ดังหน่อยๆ พอมาถึงที่หมาย ลุงจอดรถตรงหน้าตึกเก่าๆห้องหนึ่งมีป้ายให้เช่าแปะอยู่หน้าประตู ลุงหันมาถามว่าเอ็งพอจะเช่าร้านเล็กๆได้ไหมข้างในมีโต๊ะมีปลั๊กมีห้องน้ำ บีนิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะตอบว่าผมยังไม่มีเงินค่าเช่าล่วงหน้าครับลุง ลุงยิ้มมุมปากแล้วพูดว่าลุงคุยกับเจ้าของไว้แล้วเขาให้ทดลองเดือนหนึ่งก่อนถ้ารอดค่อยว่ากัน บีตาโตไม่คิดว่าลุงจะหาทางไว้ให้ขนาดนี้เขายกมือไหว้ขอบคุณหลายรอบ ตอนเปิดประตูเข้าไปข้างในมีฝุ่นจับเต็มพื้นกลิ่นอับนิดๆแต่พอทำความสะอาดได้ บีลงมือกวาดเช็ดถูจนเหงื่อท่วมหลังแล้วเขียนป้ายกระดาษแผ่นใหญ่แปะหน้าร้านว่า รับซ่อมพัดลมหม้อหุงข้าวเตารีดปลั๊กพังล้างแอร์ติดไฟบ้านโทรมาคุยก่อนก็ได้ วันแรกไม่มีใครมา วันที่สองก็ยังเงียบ บีไม่ท้อ นั่งจัดของในร้านต่อไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมา หิ้วพัดลมตัวเล็กๆที่เสียงดังเหมือนรถไถ ลองดูให้หน่อยนะพ่อหนุ่ม มันหมุนบ้างไม่หมุนบ้าง บีรับมาแกะดูตรงหน้าร้านเลย แค่10 นาทีก็รู้ว่าเป็นที่สายไฟขาดใน เขาเปลี่ยนให้ใหม่ ไม่คิดราคาแพง แถมเช็ดพัดลมให้ดูสะอาดก่อนคืน ผู้หญิงคนนั้นยิ้มไม่หุบ บอกขอบใจแล้วเดินจากไป บีไม่รู้ว่าแค่นั้นจะเปลี่ยนอะไรได้บ้าง แต่วันถัดมามีคนหิ้วพัดลมมาอีก3 ตัว บอกว่าป้าเมย์แนะนำมาว่าช่างคนนี้มือดีพูดดีใจดี จากวันละ0กลายเป็นวันละ2-3 เครื่อง บางวันมีคนมาจ้างให้ไปดูปลั๊กที่บ้านด้วย ลุงทวีนั่งมองอยู่ข้างร้าน แล้วพูดเสียงเรียบว่า เอ็งมีฝีมือแต่ไม่มีใครรู้ ตอนนี้เริ่มมีคนเห็นแล้ว อยู่มาวันหนึ่งมีรถเก๋งคันหรูมาจอดหน้าร้าน คนขับเป็นหนุ่มใส่แว่นแต่งตัวดี เขาเดินเข้ามายิ้มยิ้มแล้วพูดว่าจำผมได้ไหมพี่บี สมัยเด็กผมเคยรถเสียกลางทางแล้วพี่ช่วยลากเข้าข้างทาง บีมองหน้าอยู่พักหนึ่งแล้วก็จำได้ หนุ่มคนนั้นชื่อบาสเคยโดนล้อรถตกหลุมเมื่อหลายปีก่อน บาสเป็นวิศวกรไฟฟ้า ตอนนี้เปิดร้านขายอุปกรณ์ในตลาดอีกฝั่งแล้วก็พูดขึ้นว่า ผมเห็นพี่ขยันแบบนี้ ผมอยากชวนพี่มาร่วมทำอะไรบางอย่าง มาลองฟังกันไหมครับ หลังจากคุยกับบาสวันนั้น บีก็นั่งคิดอยู่หลายคืน ตัดสินใจไม่ง่ายเลย บาสเสนอให้เปิดร้านคู่กัน ร้านซ่อมบีบีไฟฟ้า ครบวงจรตั้งแต่พัดลมยันตู้เย็น บีไม่กล้าร่วมทุนตอนแรก เพราะไม่มีเงิน แต่บาสบอกไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น พี่ขยันผมไว้ใจ พี่ดูแลร้านผมดูแลหลังบ้าน บาสพูดแบบไม่ลังเล สุดท้ายบีตกลงแล้วก็ย้ายร้านจากห้องเช่าเล็กๆมาเปิดในตึกแถวติดตลาดสด เขาเอาความรู้จากลุงทวี บวกกับประสบการณ์หน้างานมาทำร้านแบบบ้านๆเข้าใจง่าย ตั้งป้ายหน้าร้านว่า ซ่อมจริงไม่เลี้ยงไข้ รับซ่อมทุกอย่างที่ยังมีปลั๊ก แค่เดือนแรก ร้านก็คนแน่นจนไม่มีเวลาได้นั่งพัก มีลูกค้าต่อคิวทุกวัน บางวันมีคนยืนรอหน้าร้านตั้งแต่ยังไม่เปิด บางคนโทรจองคิวตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง ชื่อของบีเริ่มกระจายไปทั่วตลาด คนเรียกเขาว่าเฮียบีกันติดปาก ไม่ใช่เพราะรวยหรือเก่งที่สุด แต่เพราะซื่อสัตย์และพูดตรงๆไม่หลอกลูกค้า มีอยู่วันหนึ่ง เด็กวัยรุ่นเอาหม้อหุงข้าวมาซ่อม บีเปิดดูแป๊บเดียวก็พูดว่า ตัวนี้ไม่ต้องซ่อมแล้วเอาไปซื้อใหม่ดีกว่า ซ่อมแพงกว่าซื้อ เด็กคนนั้นมองหน้าแล้วพูดว่า เฮียไม่อยากได้เงินเหรอ บีหัวเราะแล้วตอบว่า เงินเองข้าอยากได้ แต่ข้ารับไม่ลงถ้ามันไม่คุ้มกับเอง ประโยคนั้นทำให้เด็กคนนั้นกลับบ้านไปยิ้มยิ้มแล้วเล่าให้แม่ฟัง ไม่กี่วันแม่ของเด็กก็มาซ่อมพัดลม แล้วก็กลายเป็นลูกค้าขาประจำ บาสเองก็อึ้งกับผลตอบรับ เขาบอกบีว่าพี่มันของจริงคนเลยรัก ร้านบีเริ่มมีรายได้มั่นคง แต่บียังไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือย ทุกบาทจดทุกสตางค์ เขาซื้อกระปุกออมสินมาวางหลังร้าน แปะกระดาษเขียนว่าเงินแต่งงานไว้ตัวโตๆ คนเห็นก็ยิ้ม บางคนแซวบางคนซึ้ง บางคนถึงกับแอบหย่อนเหรียญให้เล่นๆ ทุกวันบีจะนั่งนับเงินเอง จดในสมุดเล่มบางๆที่ติดตัวมาตั้งแต่ยังอยู่กับยาย บางคืนลุงทวีมานั่งกินข้าวด้วย บีจะเล่าให้ฟังว่ามีคนเอาอะไรมาให้ซ่อมบ้าง ลุงฟังแล้วก็พยักหน้าเบาๆ แววตาเหมือนคนเห็นต้นกล้าเริ่มสูงขึ้นทุกวัน ไม่มีใครรู้ว่าชีวิตจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ แต่ถ้ามีคนเชื่อมั่นในตัวเองแบบบี วันหนึ่ง โอกาสมันก็ต้องหันมามองบ้างแหละ เช้าวันนั้น บีกำลังถอดฝาหลังพัดลมให้ป้าข้างร้าน มือและฝุ่นเต็มไปหมด เสียงแตรรถดังขึ้นหน้าร้าน เขาเงยหน้าขึ้นดู ก็เห็นรถเก๋งคันคุ้นตาจอดอยู่ ประตูรถเปิดออกช้าๆ คนลงจากรถคือคุณนายจิน แม่ของแป้งนั่นเอง เธอสวมชุดคลุมสีน้ำตาลเข้ม ใส่หมวกปีกเล็ก ยืนกอดกระเป๋าถือไว้แน่น คนแถวนั้นมองกันใหญ่ บางคนหันไปกระซิบ บางคนยืนมองแบบอยากรู้ว่าใคร บีเช็ดมือกับผ้าเก่าๆ ก่อนจะเดินออกมาทัก แม่แป้งมาทำธุระแถวนี้เหรอครับ แม่แป้งกวาดตามองรอบร้าน เห็นเครื่องมือวางเป็นระเบียบ มีคนรอซ่อมของอยู่หลายคน เธอไม่ตอบคำถาม แต่เดินเข้ามายืนหน้าร้าน สายตาจับจ้องทุกอย่างรอบตัว เธอมองป้ายที่เขียนว่ารับซ่อมทุกอย่างที่ยังมีปลั๊ก แล้วพูดว่าใครเขียน บียิ้มแล้วตอบว่า ผมเขียนเองครับ คิดคำง่ายๆให้คนเดินตลาดเข้าใจ แม่แป้งมองหน้าเขานิ่งๆแล้วเดินไปดูชายแก่ที่กำลังนั่งรอเปลี่ยนปลั๊กพัดลม เธอยืนฟังอยู่พักหนึ่ง จนได้ยินบีพูดกับลูกน้องว่าพัดลมป้าชุดนี้ซ่อมฟรีนะ เห็นบ้านเขามีตัวเดียวเดี๋ยวร้อนแย่ คำพูดนั้นเหมือนไม่มีอะไร แต่แม่แป้งชะงักไปเล็กน้อยเหมือนจะนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เธอหันกลับมามองบีอีกครั้งแล้วพูดเสียงเรียบว่าฉันไม่คิดว่านายจะทำแบบนี้ได้ บียิ้มบางๆแล้วตอบว่าผมก็ไม่คิดเหมือนกันครับแต่พอเริ่มทำผมรู้เลยว่ามันใช่ ลูกค้าที่รออยู่เริ่มหันมามองบางคนกระซิบกันว่าแม่สาวคนนั้นเองเหรอ แม่แป้งเดินออกไปยืนหน้าร้านมองถนนที่รถวิ่งผ่านแล้วพูดเบาๆว่า ฉันเคยคิดว่าเด็กปั๊มแบบนายคงอยู่ได้ไม่นานในโลกจริงๆบีไม่เถียงไม่เงยหน้าแค่ยืนเช็ดเครื่องมืออยู่เงียบๆแต่ตอนนี้ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าฉันคิดถูกหรือเปล่าเสียงเธอแผ่วลงนิดนึง ก่อนเธอจะหันกลับมา ยื่นถุงขนมปังปิ้งที่ถือมาให้เขาแล้วพูดว่า กินรองท้องไปก่อนจะได้ไม่เป็นลมระหว่างซ่อม บีรับถุงขนมมา มองแม่แป้งอย่างไม่เชื่อสายตา เขายกมือไหว้แล้วพูดแค่ว่าขอบคุณครับ วันนั้นทั้งร้านเงียบไปพักใหญ่ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกคนเห็นหมดว่าอะไรเปลี่ยนไปแล้ว6 เดือนผ่านไปเร็วเหมือนโกหกบีนั่งนับเงินก้อนสุดท้ายในกระปุกมือสั่นเล็กน้อยแต่ไม่หลุด แบงค์500แบงค์พันเรียงเป็นตั้งรวมกันแล้วได้ครบ500,000พอดีไม่ขาดไม่เกินแม้แต่บาทเดียว เขาหยิบซองเอกสารเก่าๆมาใส่เงินไว้ปิดให้เรียบร้อยแล้วขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่งเข้ากรุงเทพทันที ระหว่างทางเขาไม่คิดอะไรเลยมีแต่คำเดียวในหัวคือถึงเวลาแล้ว พอถึงบ้านแม่แป้งเขากดกริ่งหน้ารั้วแล้วยื่นซองเงินตรงๆต่อหน้าคุณนายจิน นี่คือเงิน500,000ที่แม่เคยบอกไว้ผมไม่ได้ขอยืมใครไม่ได้โกงไม่ได้ลัก แม่แป้งรับซองมาไม่พูดอะไรอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะเปิดดูช้าๆทีละใบ บีนั่งนิ่งๆไม่เร่งเหงื่อเริ่มไหลแต่ไม่เช็ดมือวางอยู่บนเข่าตัวเองเรียบร้อย แม่แป้งพยักหน้าช้าๆแล้วพูดเสียงเรียบว่าฉันพูดคำไหนคำนั้น เธอวางซองไว้บนโต๊ะแล้วเสริมว่างานแต่งไม่ต้องหรู แต่ห้ามลืมหมูสามชั้นฉันชอบ บีหลุดยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวน้ำตาแทบซึม แต่เขากลั้นไว้ไม่ให้ไหล แป้งที่ยืนฟังอยู่ข้างหลังประตูรีบวิ่งออกมากอดแม่แล้วกระซิบเบาๆว่าแม่ใจดีที่สุดในโลก แม่แป้งไม่ได้พูดอะไรแค่ยิ้มมุมปากแล้วเดินขึ้นบ้านอย่างเงียบๆงานแต่งจัดที่ลานหน้าบ้านยายมีซุ้มผ้าสีขาวกับเก้าอี้ไม้เรียงเป็นแถว ไม่มีโต๊ะจีนไม่มีวงดนตรี แต่เต็มไปด้วยข้าวต้มหมูขนมไทยกับเสียงหัวเราะของคนที่รักบีจริงๆลุงทวีมานั่งโต๊ะหน้าสุด ใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้าเก่าๆแต่รีดมาอย่างเรียบร้อย ยายของบีนั่งข้างๆน้ำตาไหลเงียบๆตลอดงานมือไม่ยอมปล่อยมือหลานชายแม้แต่นาทีเดียว แป้งใส่ชุดเจ้าสาวแบบง่ายๆไม่มีเครื่องประดับแพง แต่ยิ้มทั้งวันจนแทบไม่มีช่วงพัก บียืนข้างเธอหน้าตาเรียบๆแบบเดิม แต่แววตาเต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่เรียกว่าความสุข คนในตลาดทยอยกันมาร่วมงานบางคนเอาพัดลมมาฝากให้ซ่อมวันหน้า บางคนมาแค่เพราะอยากเห็นบีมีวันนี้ เมื่อถึงช่วงกล่าวคำขอบคุณบีถือไม้ด้วยมือที่สั่นเล็กๆแล้วพูดว่า ผมไม่ใช่คนดีเลิศแต่ผมพยายามเต็มที่แค่ได้ยืนข้างผู้หญิงคนนี้ผมก็รู้สึกว่าตัวเองมีค่าแล้วครับ ทุกคนปรบมือเสียงดังปนเสียงหัวเราะมีเสียงเชียร์แซวกันเบาๆตลอดงาน ไม่มีใครพูดถึงเรื่องอดีต ไม่มีใครถามว่าบีเคยเป็นเด็กปั๊มหรือเปล่า เพราะวันนี้เขาคือคนที่ทุกคนเคารพและคือเจ้าบ่าวของผู้หญิงที่เขารักสุดหัวใจ หลังงานแต่งผ่านไปชีวิตบีกับแป้งก็เดินไปช้าๆแบบเรียบง่าย ร้านซ่อมยังอยู่ที่เดิมลูกค้ามากขึ้นทุกวันคนเริ่มเรียกบีว่าเฮียแบบติดปาก บีตื่นเช้าทุกวันกวาดหน้าร้านเองล้างพัดลมทุกตัวก่อนส่งลูกค้า แป้งช่วยดูบัญชีรับโทรศัพท์จดรายชื่อคนจองคิวซ่อมของ ทั้งสองคนอยู่กันแบบพอเพียงไม่ฟุ่มเฟือยไม่ทะเลาะ แต่มีคนหนึ่งที่มาเพิ่มในบ้านคือแม่แป้งนั่นเอง คุณนายจินย้ายมาอยู่ด้วยหลังจากสุขภาพเริ่มไม่ค่อยดีหมอสั่งให้อยู่ในที่อากาศดีๆ ตอนแรกแป้งก็ห่วง กลัวแม่จะอยู่กับบีไม่รอดเพราะนิสัยต่างกันมาก แต่สิ่งที่แป้งไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นคือแม่เริ่มเปลี่ยนไปทีละนิด ตอนเช้าแม่ตื่นมานั่งล้างผักกับแป้งหน้าบ้านบางวันยื่นกล่องข้าวให้บีเองกับมือ ถึงจะไม่พูดหวานแต่การกระทำมันฟ้องชัดเจนว่าเริ่มไว้ใจและผูกพัน มีวันหนึ่งหลานสาวบ้านข้างๆป่วยกลางดึกพ่อแม่เด็กไม่อยู่มาเคาะประตูขอให้ช่วย บีรีบหยิบรถมอเตอร์ไซค์จะไปซื้อยา แต่ยังไม่ทันขึ้นรถ แม่แป้งยื่นกุญแจให้แล้วพูดว่า ขี่รถไม่ทันหรอก รถฉันอยู่หน้าบ้าน เอากุญแจไปเลย บีอึ้งไปนิด แล้วรับกุญแจมา ขับรถแม่แป้งออกไปซื้อยาอย่างเร็ว พอกลับมา แม่แป้งนั่งพัดเด็กอยู่ที่ระเบียง มีผ้าขนหนูวางบนตัก มือก็ซับหน้าเด็กเบาๆ แป้งเห็นภาพนั้น น้ำตาซึม เพราะนี่ไม่ใช่แม่คนเดิมที่เคยว่าแฟนเธอเป็นเด็กปั๊มไร้อนาคต หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น แม่ไม่ค่อยพูดแรงๆอีก เริ่มชวนบีคุยมากขึ้น บางวันแม่ถามบีว่าพัดลมรุ่นไหนทนสุด บางวันถามหม้อหุงข้าวเสียแบบไหนถึงคุ้มซ่อม บีตอบทุกคำถามแบบตั้งใจไม่เคยเบื่อ เพราะในใจรู้ว่าแม่กำลังเปิดใจแล้ว เช้าวันหนึ่ง ขณะที่บีกำลังเช็ดพัดลมอยู่หน้าร้าน แป้งเดินมานั่งข้างๆแล้วพูดว่า เห็นยังว่าแม่เริ่มรักพี่แล้วจริงๆ บีไม่ได้ตอบทันที แล้วเขาก็หันกลับมายิ้มให้แป้ง พร้อมพูดเบาๆว่า แค่นี้ก็เกินพอแล้วสำหรับผู้ชายที่เคยมีแค่มือเปล่ากับหัวใจ